ชุดโซลาร์เซลล์500 วัตต์นะครับท่านผู้ชม มาดูการใช้งานนะครับ ตอนนี้มีชาร์จโทรศัพท์ 1 เครื่องนะครับ พัดลมเปิดเกียร์ 3 นะครับ ขนาด 18 นิ้ว ทีวีนะครับ เป็นรุ่นเก่าเลย เปิดได้นะครับ อันนี้ไม่ได้เสียบสายสัญญาณนะครับ ก็เลยไม่มีภาพ แต่ว่าไฟเข้าใช้งานได้นะครับผม แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 20 วัตต์นะครับ ตรงนี้เอามาเข้าชุดนะครับ ใช้ไฟได้ปกตินะครับ นี่เป็นรีวิวการใช้งานนะครับท่านผู้ชม เกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 นะใช้ได้ปกติ นี่นะฮะ